สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับวันนี้นะครับลูกศิษย์มาสักลายมือจากจังหวัดตากเลยเนาะนะครับดีใจด้วยนะที่ไว้ใจอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตอนนี้ไปล้างมือกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ก็จะมาทำความสะอาดนะครับมาทำความสะอาดเรื่องของฝ่ามือนะครับนอกจากล้างมือเสร็จเราก็ต้องฉีดนะครับที่เขาเรียกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ทาแอลกอฮอล์ที่มือนะครับเพื่อให้เกิดความฆ่าเชื้อนะครับอาจารย์ก็จะต้องสะอาดด้วยนะครับ ใส่ถุงมือทุกท่าน เปลี่ยนทุกคนนะครับก็คือพูดง่ายว่าถุงมือก็ไม่ซ้ำนะครับใช้แล้วก็ทิ้งต่อผู้คนนะครับ ดูซิฝ่ามือเราเป็นยังไงทั้งสองฝ่ามือโอ้เส้นวาสนาสวยกากบาทกลางฝ่ามือวันนี้มีแต่คนที่มามีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งนั้นเลยนะ นะครับในกากบาทกลางฝ่ามือมือขวานะครับต้องบอกว่า ดวงแข็งนะสิ่งลี้ลับนะนิสัยคุณเหมือนผู้ชายแล้วนะรู้ไหม กล้าหาญอูเส้นวาสนาสวยนะคุณมีเส้นวาสนาไม่ธรรมดาเลยนะขนานคู่กับชีวิตข้างหนึ่งเกิดเนินพระจันทร์ข้างหนึ่งหาเงินเก่ง นะครับใจบุญนะเธอเนี่ยใจบุญขี้สงสารคนเพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นดวงหมอดูได้เลยนะสกรีนผู้คนเนี่ยกากบาทเห็นไหมอาจารย์เป็นหมอดูอาจารย์จะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านลี้ลับอาจารย์ต้องอาศัยกากบาทกลางฝ่ามือนะเธอนี่ไม่ธรรมดาละนะมีความแกร่งแคล้วคลาด นะครับหาเงินอย่างกับเบี้ยเลยได้ตลอดสวนกระแสเขานะเธอในสวนกระแสกับชาวบ้านก็เลยนะครับ เรียกว่ายังไงก็ทำมาหากินได้ดีนะใช้เก่งมากใช้ซื้อความสุขนะวันนี้เจอแต่คนเส้นวาสนารอบเมื่อกี้นะครับรอบแรกก็สามเส้นเธอก็สามเส้นเหมือนกันนะนี่เส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตก่อนเห็นไหมบางๆเส้นที่สองขนานคู่กับชีวิตเส้นที่สามนะครับเกิดเนินพระจันทร์นะพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเลยอ่ะเธอนี่เป็นคนหาเงินเก่งใช้เก่งทำงานตั้งแต่เด็กสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กมีทั้งความสบายมีทั้งความลำบากเธอนี่คม ขนมาครบทุกรสชาติชีวิตเลยนะลายมืออย่างนี้ต้องบอกว่าเลี้ยงคนเยอะเลี้ยงคนทั้งบ้านแล้วพูดจริงทำจริงด้วยนี่เส้นพูดจริงทำจริงนะเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้นะรักษาคำพูดเดินทางเป็นว่าเล่นนะเธอในเส้นการเดินทาง ขึ้นเหนือลงใต้ไปมาหมดทุกอย่างนะปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้สี่สิบเอ็ดเลยเลขสี่พระพุธ นะครับเลขหนึ่งนะครับพระอาทิตย์รวมกันได้ห้านะครับดวงครูบาอาจารย์คนตรงกับลายมือกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หกมีความเมตตาสูงเรียนอะไรมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ใช้ในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นะแต่ก็มีคุณธรรมนะปัจจุบันทำกี่งาน
อ่าปัจจุบันทำทำงานเดียวค่ะ
งานเดียวเดี๋ยวต้องมีถึงสามนะอาจารย์ทายว่ามีถึงสามงานนะ กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันจิตสาธารณะมันเป็นลักษณะของคนช่างสังเกตนะเผลอๆเดี๋ยวต้องมาเป็นนักสักลายมือหรือว่าหมอดูตามอาจารย์แน่เลยกากบาทเนี่ย มันมีอะไรดีวันนี้มาเรียนรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะนะเพราะกากบาทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแต่ดวงแข็งเธอกากบาทกลางฝ่ามือที่ข้างขวาเลยนะ เรียกว่าผู้หญิงเนี่ยถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือข้างขวานิสัยจะเหมือนผู้ชายมีความเป็นผู้นำนะคนที่ไม่ดีอยู่กับเราไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ลายมือของเราเนี่ยคนที่จะมาเป็นคู่ต้องเป็นคนดีเท่านั้นอยู่กับเราไม่ได้เลยกากบาทกลางฝ่ามือเพราะอะไร ดวงแข็งนะแล้วก็ถ้าเป็นคนดีจะอยู่ได้นะดวงเรามีความภาวะของความเป็นผู้นำสูงความแกร่งบ้านใกล้วัดติดวัดไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นะปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยงไหมตอนเด็กๆนะทำบุญใส่บาตรหรือว่าใครเป็นคนเลี้ยงแทนคุณพ่อดวงนี้คุณพ่อกับเราอยู่ใกล้กันไม่ได้นะ
ค่ะ
ชีวิตต้องไกลกันสักนิดคุณพ่อก็เป็นคนดีแต่ดวงเราเนี่ยจะต้องแบบเขาเรียกว่าอยู่กันคนละทิศคนละทางหรืออะไรเพราะข้างขวาแรงแกร่งและเส้นลายมือแตกคุณพ่อของเราก็เล่ร่อนเหมือนกันนะไปทั่วเหมือนกันนะสมัยตอนเด็กๆนะตอนที่เราเกิดแต่พอเราโตหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะมาอยู่รวมกันได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ดวงนี้คุณพ่อจะแรงเขาค่าหารเข้มแข็งนะค่ากระบาดกลางฝ่ามือข้างขวาอ่ะเดี๋ยวมาทำความสะอาด นะครับทาด้วยเช็ดด้วยแอลกอฮอล์กันก่อนนะครับ นะลางสังหรณ์แม่นยำไหม
แม่นค่ะ
ลองโอ้ เห็นไหมล่ะมีกากบาทสักขนาดนี้แล้วนะใช้กากบาทกลางฝ่ามือให้เป็นประโยชน์นะลางสังหรณ์ครูบาอาจารย์คนคนที่มีกากบาทเนี่ยมีความเป็น ครูบาอาจารย์คนสายเลือดของความเป็นคนดีคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนดีแต่เพียงแต่เราถูกกำหนดให้เราต้องพเนจรไปทั่วแต่ไปไหนแล้วแต่ไม่ทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดแน่นอนเพราะว่าเส้นมันบังคับบอกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลคุณจะไปไกลสุดท้ายก็จะต้องมาเดินทางมาห่วงใยกับรากฐานที่คุณเกิดเราเป็นคนเกิดที่ไหน
เกิดที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีก็คงไม่ทิ้งกาญจนบุรีนะต้องไปไปมามานะห่วงใยเพราะดวงนี้กากบาทกลางฝ่ามือสิ่งลี้ลับสิ่งที่ดีนะนะปัจจุบันทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายไปได้ทั่วตลอดนะเล่ร่อนพเนจรทำสิ่งต่างได้ดี ดวงนี้มันดวงความซื่อตรงความแกร่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ทำบาปไม่ขึ้นกรรมทันตาเห็นเลยนะจ๊ะทำได้อย่างเดียวคือความดีลูกค้าเยอะยิ่งให้ยิ่งได้นะค้าขายเส้นวาสนาสามเส้นไม่ธรรมดานะหลวม ละเอียดเรื่องตัวเลขการเงินการทองแต่ก็ใช้แหลกเธอเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งนะรู้หมดทุกอย่างแต่ก็ใช้แหลกซื้อความสุขทุกอย่างที่สิ่งที่อยากจะได้อ่ะ นะตั้งจิตอธิษฐานเนาะมาพอทายาชาเสร็จเราจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยให้ยาชาทำงานโดยใช้เวลา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นจิตของเราเป็นจิตสาธารณะช่วยเหลือเกื้อกูลเมตตาคนนู้นคนนี้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของตัวเรามีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจะช่วยเหลือปกปักรักษาตัวเธอ การเงินการงานต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีโชคลาภความประสบความสำเร็จการช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้จะได้แต่สิ่งที่ดีจะมีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆทางคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถทำร้ายกายกล้ำตัวเราได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาเธอตลอดไปนะจ๊ะสาธุสาธุสาธุนะ อันนี้เป็นคาถาแคล้วคลาดแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับติดตัวไปเดี๋ยวอาจารย์ขอถ่ายลายมือเธอ before after ก่อนนะ เรียกว่าดวงไม่ธรรมดา การออกแบบก็จะตามสไตล์ของคนที่มาเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับ นะครับพอเราทายาชาเรียบร้อยอันนี้คือวัสลีน วัสลีนเนี่ยจะเป็นการทำให้ฝ่ามือลื่นนะครับอาจารย์มงคลเนี่ยสักไม่ใช้คำว่าเจ็บนะใช้คำว่าเขียนเหมือนกับเขียนมากกว่านะ เขียนทำให้ผ่านครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์เพราะฉะนั้นเขียนไปแล้วสักไปแล้วตัวนี้มันจะลบหรืออะไรแต่ความเป็นสิริมงคลจะติดไปตลอดชีวิตนะไม่เน้นเจ็บเพราะว่าฝ่ามือคนต้องใช้ทำงานใช้อะไร ไม่กรีดไม่อะไรเขียนเบาๆนะครับอ่ะถูมือ ทั้งสองฝ่ามือ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้เส้นวาสนาเส้นเดิมของเธอเนี่ยนะที่สวยแล้วพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางนะครับ ผ่านเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนเส้นเดิมเธอเป๊ะนะครับเส้นเกียรติยศนะเส้นอาทิตย์แล้วก็เส้นพุธอาจารย์จะลากเส้นเกียรติยศให้ยาวมาขึ้นถึงนิ้วนางแล้วก็เส้นพุธนะข้างนี้อาจารย์จะใช้เส้นวาสนาเส้นที่สวยของเธอเนี่ยเนี่ยที่เกิดเหนือพระจันทร์เนี่ยพุ่งขึ้นนะแล้วก็ นะครับเส้นอาทิตย์เส้น พุธสามเส้นตัวนี้เส้นหลักที่สำคัญที่สุดคนเราจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเนี่ยเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุธ สามเส้นนี้สำคัญสุดนะ เธอเป็นดวงใช้เก่ง เนาะแต่ก็จะ มีใช้มีกินไปตลอดชีวิตสักให้มีงานสักให้มีความสำเร็จขึ้นเพิ่มมาอีกใช้ก็เหมือนเดิม แต่จะมีความสำเร็จมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีนะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอสักข้างนี้ก่อนมือข้างนี้เอาวางไว้ก่อนจะได้มี ลักษณะมือวางได้ อ่านะครับอาจารย์ขอใช้เส้นนี้ของเธอหลักเส้นที่ดีอยู่แล้ว อ่านะครับ นะเป็นการเขียน โดยผ่านเครื่องสัก เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บนะเพราะว่าเป็นการเขียนเบาๆเซฟ มันจะลบหรืออะไรไม่เป็นไรนะเป็นสิริมงคลเป็นการบอกกล่าวโดยครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม แล้วเธอก็มีครูบาอาจารย์ของเธออยู่แล้วกากบาทเด่นขนาดนี้เธอนี่ก็ เกิดมาหลายชาติแล้วนะความดีก็ยังติดตัวไป เหมือนเดิมนะทำบาปไม่ขึ้นนะชีวิตนี้ทำได้แต่สิ่งที่ดีเพราะว่าสิริมงคลของเธอเนี่ยเขาจะสอนให้ตัวเธอรู้จักอะไรต่างๆได้ดี มันจึงมีสิ่งที่ลี้ลับประจำตัวเธอนะครับลางสังหรณ์แม่นยำเป๊ะนะกากบาทเด่นขนาดนี้ อาจารย์เห็นอาจารย์ก็จะรู้ละครูบาอาจารย์ของเธอ มีหิ้งพระมีศาลพระพรหมมีสิ่งที่ดีให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จะดีมาก เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์ตั้งตรงพุ่งไปถึงนิ้วกลางนะครับ เส้นเกียรติยศอาจารย์ก็จะออกแบบโดยนะครับมาจากตรงนี้ข้อมือแล้วก็ขึ้นไปถึงนิ้ว นางนะครับเส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์ให้เรามี เกียรติยศมีชื่อเสียงมีความกตัญญูประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดี เส้นอาทิตย์สำคัญ เป็นความรับผิดชอบ เป็นเส้นกตัญญู ของเราก็มี สามเส้นบางๆเป็นดวงดาว เกิดล่าช้าแปลความหมายว่าบักบั่นภาคเพียรยิ่งอายุเยอะยิ่งได้ดีช่วงนี้ขึ้นไปก็ถือว่าดีมาก พอมาสักมาก็จะเริ่ม เด่นชัดยิ่งขึ้น เส้นอาทิตย์อาจารย์ก็จะ ตั้งตรงไปถึงนิ้วนาง อ่ะแล้วก็เส้นพุทธ เส้นพุทธวาทศิลป์ในการพูดในการคุยในการติดต่อเจรจา สามเส้นตัวนี้สำคัญเป็นเส้นหลักนะครับ เส้นพุทธ เส้นพุทธมีคุณสมบัติคือการพูดการคุยการเจรจาวาทศิลป์ การรักษาคำพูดที่ดีกับเรื่องของการเงินการทองรักษาเกียรติยศที่ดีชื่อเสียงความสำเร็จชัยชนะ เพราะฉะนั้นสามเส้นตัวนี้ทำให้เราครองชีวิตได้ดีได้ประสบความสำเร็จได้มีความผาสุกนั่นเองนะครับเส้นวาสนาข้างนี้อาจารย์จะใช้เกิดเนินพระจันทร์เนี่ยต่อข้างล่างขึ้นมายาว พุ่งมาถึงนิ้วกลางซึ่งเธอมีอยู่แล้ว นะครับ เส้นวาสนา เกิดเนินพระจันทร์เขาเรียกเงินเทวดาเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินที่ทำมาหากินได้ง่ายเจริญรุ่งเรืองเดินทางไปถิ่นฐานหรือว่าคนเดินทางมาถิ่นฐานดังต่างมาหาเราได้ดี นะครับนี่คือเส้นวาสนาหลักทรัพย์ต่อให้ชนกับเส้นวาสนาที่เรามีอยู่แล้วเส้นพระเสาร์ เกิดเนินพระจันทร์อาจารย์เรียกเงินเทวดา
อืม
นะครับเธอก็มีเส้นตัวนี้เธอมีหลายเส้นของเธอมากนะหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น เส้นวาสนามากกว่าหนึ่งเส้นเขาเรียกดวง marketing ดวงนักขายดวงเซลล์ดวงการตลาด ได้เก่ง นะครับ ก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ของอาจารย์ศักดิ์เป็นพิธีไม่เน้นติดนานไม่เน้นแต่เน้นสิริมงคลครูบาอาจารย์ เราก็จะอ่านของคนนั้นนิสัยของคนนั้นจากเส้นลายมือให้ด้วย แล้วตรงไหมที่อาจารย์อ่าน
ตรงค่ะ
มีที่อยู่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะดีมากห้องพระให้สวยแล้วก็กังวลครั้งใดใช้วิธีตรงนี้นะเธอจะมีสิ่งที่ดีตลอดไปแล้วห้องพระปัจจุบันสวยยัง
อ่า
อืม
ก็ ไม่เชิงเป็นห้องพักค่ะอาจารย์เออแต่ว่ามีคือมีมีหิ้งมีอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะสวย
อืม ดี แล้วก็ทำให้สวยยิ่งขึ้น และอีกหน่อยจะดีมากให้อยู่ที่อยู่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่เราเหมาะสมและตอนนี้นำไปพัฒนายิ่ง ได้บ้านใหญ่บ้านสวยหรือว่ากิจการเจริญเติบโตเพราะเรามีกากบาท กากบาทกลางฝ่ามือคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงที่เราคุ้มครองเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราให้ที่อยู่ท่านเราก็จะได้ดีก็คือสิ่งบุญบารมีวาสนาเราอดีตชาตินั่นแหละ ก็จะส่งเสริมเวลาเรากังวลครั้งใดเราก็ใช้ตรงนี้ นะครับนั่งสมาธิเดี๋ยวหายเองเป็นปิดทิ้งแถมยังช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกอันนี้อาจารย์เส้นอาทิตย์นะ มือข้างซ้ายกับข้างขวาจะไม่เหมือนกันตามเส้นของเธอที่มี เส้นอาทิตย์เกียรติยศ จะสั้นจะยาวขอให้มี นะครับ เธอ หลายแบบขนมาเพียบเลย ขนมาเยอะทำให้เกิดประโยชน์ คำว่าเกิดประโยชน์ก็คือจะมีประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะ หน่อยอ่ะนี่แหละสามเส้นตัวนี้แหละพอ นะครับเจริญรุ่งเรืองสุดๆแล้วมีสิ่งที่ดีโชคลาภการงานชื่อเสียงโด่งดัง ประสบความสำเร็จความสุขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเธอที่เธอมีจะพาเธอดำเนินชีวิตเองและเจริญรุ่งเรืองเอง นะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูป before after นะครับ ก็ นะครับโชว์ โชว์ฝ่ามือนิดหนึ่งอาจารย์ก็จะ นำลงภาพนะครับ แล้วก็สักกับอาจารย์มงคลรอดที่ทำจริงโชว์อีกนิดหนึ่งนะหนึ่งสองสามค่ะ โอเคขอบคุณมากครับได้จ้ะ
ขอถ่ายด้วยค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้
ได้จ้ะมาเดี๋ยวอาจารย์
ชอบอาจารย์ดูดวงมากเลยค่ะศึกษามาเยอะมาก
<laughs> มา
อ่า
อืม
หนึ่งสองสาม
โอเค อ่าโอเค
นะคะ
ขอบคุณมาก อันนี้เก็บไว้ในกระเป๋านะจ๊ะ มีไว้แล้วรวยนำบัตรนะจ๊ะ อ่า คนนู้นด้วย อ่ะ เก็บไว้ในกระเป๋า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ไหนดูมือซิสองข้างเป็นยังไงคนนี้นะ ล่าเริงสุขสนุก โอ้โห นี่เขาก็มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ เห็นไหม สัมผัสที่หก คนเนี้ยตอนเด็กๆลำบากมากเลยนะ ต้องสู้ด้วยตัวเอง เขามีคนประถมของเขา เขาไม่สามารถอยู่กับพ่อได้นะ
อืม
เส้นของเขาเส้นคุณพ่อเขาแตกแรงเหมือนกัน แล้วเขาแกร่งเข้มแข็ง แต่ดวงเขามีคนประถมเขา เขาเกี่ยวข้องกับวัด เกี่ยวข้องกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เด็กนะ นี่ก็มีสิ่งลี้ลับ กดง่าย หายไว หลับง่าย นอนง่าย กินง่าย อะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตนี้ต้องมีคน เขาเรียกวางแผนให้ เราเนี่ยเป็นคนไม่ชอบจำ ไม่เอาชอบอะไรมันลกสมองเลย แต่ทำตามคนนู้นคนนี้แล้วก็มีความซื่อสัตย์ได้ดีนะ <laughs> ตรงไหม
ตรงมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ